รู้เท่าทันป้องกันโรค NCD โรค NCD เกิดจากอะไร นิสัยหรือการดำเนินชีวิตที่ไม่ระมัดระวัง นานวันเข้าสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะส่งผลต่อการเกิดโรค NCD ได้ กลุ่มโรค NCD มีอัตราผู้ป่วยและเสียชีวิตสูงสุด 7 โรค ได้แก่ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคอ้วนลงพุง พฤติกรรมเสี่ยงโรค NCD การรับประทานอาหารรสจัด ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอนดึกและเครียด สูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย เปลี่ยนพฤติกรรมหนีกลุ่มโรค NCD 1 เปลี่ยนความคิด 2 เปลี่ยนความเคยชิน 3 เปลี่ยนตัวเอง ลักษณะของโรค NCD เป็นยังไงบ้าง 1 ร่างกายทำงานบกพร่อง 2 สาเหตุมักจะเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยง 3 ป่วยเป็นโรคเรื้อรังนานๆ พฤติกรรมเสี่ยงในการใช้ชีวิตที่เป็นสาเหตุของการป่วยโรค NCD 1 ชอบกินอาหารไขมันสูง 2 กิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ 3 สูบบุหรี่เป็นประจำ 4 ดื่มแอลกอฮอล์ 7 โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ยอดฮิตของคนไทย 1 โรคเบาหวานภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติอย่างควบคุมไม่ได้ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมา 2 โรคหลอดเลือดหัวใจและสมองเกิดจากการเกาะของคราบไขมันภายในผนังหลอดเลือดส่งผลให้หลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจและสมองไม่เพียงพอ 3 โรคถุงลมโป่งพองถุงลมในปอดเกิดการอักเสบ จนทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซผิดปกติ มักเกิดจากการสูบบุหรี่ 4 โรคมะเร็ง เกิดจากเซลล์ในร่างกายมีความผิดปกติ ที่พบมากคือ มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ 5 ความดันโลหิตสูง เป็นภาวะความดันเลือดภายในหลอดเลือดแดงสูงกว่าปกติ เกิดจากอายุที่มากขึ้น ขาดการออกกำลังกาย ทานอาหารรสเค็ม ทำให้หลอดเลือดแดงแข็งขึ้น แล้วเกิดภาวะหลอดเลือดตีบ 6 โรคไขมันในเลือดสูงภาวะที่ร่างกายมีระดับไขมันในเลือดสูงกว่าเกณฑ์ปกติ โดยอาจมีความผิดปกติทั้งไขมันคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ 7 โรคอ้วนลงพุงเกิดจากระบบการเผาผลาญผิดปกติ รับประทานของหวานของมันของทอดมากเกินไป และขาดการออกกำลังกาย ส่งผลให้ไขมันสะสมบริเวณใต้ผิวหนังและในช่องท้อง ทำให้มีรอบเอวใหญ่ เสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน เราควรดูแลตนเองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมรับมือในป้องโรค NCD ขอบคุณค่ะ